ร้าน Steam Shop บริการเติม Robux ระบบ ID Pass Rate 3-8 ได้มีบริการกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy map Anime Fighter Simulator ได้ครับกดผล map Blox Fruits map King Legacy และยังมีบริการกดเพชร All Star Rate 8ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map A Hero Destiny นะครับ วันนี้พี่จะมาสรุปอัปเดตที่เกิดขึ้นนะครับในคืนคริสต์มาสนั่นเองนะครับ ก็น่าจะประมาณช่วง เมื่อคืนนี้นะครับเมื่อวานนี้เป็นเวลา3ทุ่มนะครับ ช่วงวันศุกร์ตอน3ทุ่มนะครับ อันนี้เป็นคลิปที่พี่อัดประมาณวันเสาร์นะครับ การอัปเดตนะครับ มีสิ่งที่เพิ่มเข้ามาใหม่ก็คือคลาสใหม่นะครับ ก็คือเจ้าคลาส Blast ตัวนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวพี่จะมารีวิวคลาสทีหลังแล้วกันนะครับ แล้วก็แจกโค้ดก่อนนะครับ โค้ดอัปเดตก็จะมีโค้ดนี้นะครับ นี่คำว่า blast นี่เลยนะครับ ถามว่าได้อะไรบ้างนะครับ นี่อย่างที่เราเห็นนะครับ XP เงิน strength นี่นะครับคือคูณ1ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีกิจกรรมสำหรับคริสต์มาสนะครับสำหรับแบบ holiday นะครับวันพิเศษก็คือ ในเซิร์ฟนะครับ ตอนนี้stack คูณ 5 อยู่นะครับจะไม่ถ้ารวมกับเจ้าคูณ 2 ตรงนี้แล้วก็จะเป็นคูณ 10 นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการฟาร์มก็จะเร็วกันเร็วแบบข้ามขั้นได้เลยนะครับ พี่ไม่ชัวร์นะครับว่า โอเคบอสนี้มีคนตีไปแล้วนะครับ ตอนนี้พี่น่าจะตีบอสสูงๆให้ดูไม่ได้นะครับ เพราะว่า strength น้อยนะครับ ต่อมานะครับ Rebirth ได้ทำการเพิ่มเป็น 50 แล้วนะครับ ใน patch ที่แล้วเนี่ยจะอยู่ที่ 40 นะครับ ถ้าพี่จำไม่ผิดจะอยู่ที่ 40 นะครับ แล้วก็ ตอนนี้เพิ่มเป็น 50 แล้วนะครับ patch ที่แล้วพี่น่าจะไม่ได้ทำคลิปไว้นะครับ พี่ลืมไปหมดละ ตั้งแต่ patch ที่มีบอสใหม่เข้ามานะครับนี่บอสเจ้า Golden Sperm นี้นะครับนี่ตรงนู้นเลยนู่นนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ได้ทำการเปลี่ยนสีคลาสนะครับ ระหว่างเจ้าEY กับ Celestial เนี่ยนะครับทำการเปลี่ยนสีคลาสนะครับ พี่ก็ยังไม่เคยไปถึงเพราะว่าไม่ค่อยได้กลับมาเล่นแล้วนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟวีมันแพงเกินนะครับพี่ก็เลยไม่มีเงินเติมนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ มาต่อกันที่ รีวิวคลาสละกันครับแล้วก็ตอนนี้ เจ้า game pass ของ map นี้นะครับลดราคาอยู่ 30% นั่นเองนะครับ ใครอยากได้กันนะนี่นะครับ โอเคโอ้สีฟ้าสวยเลยนะ มาเริ่มกันที่ passive ของเจ้าคลาสนี้กันเลยนะครับ passive ของคลาสนี้ลด damage 35% นะครับ แล้วก็ Awake น่าจะเพิ่ม damage 75% นะครับ อันนี้พี่ไม่แน่ใจนะ แล้วก็มีเจ้า dummy ของ New Player นะครับนี่ที่เพิ่มมา ที่ไม่รู้ Player Damage อ๋อ ก็คืออันนี้ก็คือเป็น dummy ที่ไว้วัด damage ของ การที่เราจะโจมตีคนเนี่ย เราจะได้นะครับว่าเรา damage PVP อ่ะพูดนี้ดีกว่านะครับ จะทำสู่คนได้เท่าไหร่นะครับนอกอันนี้จะไม่ได้คิดเรื่องการลด damage ของแต่ละคลาสด้วยนะครับอ่ะ เห็นไหม เนี่ยพอเรามาตีกันพอเรามาตีเจ้านี้นะครับอันนี้เป็นธรรมดาแล้วกันชึบเห็นไหม เนี่ย1 ล้านเหลือ70,000นะครับเมื่อกี้ที่เราเห็นกันเลยนะครับชึบ แล้วก็คลาสตอนนี้นะครับที่ถ้าฟาร์มกันจริงเนี่ยแนะนำเลยนะครับคีนะครับของคีเท่านั้นนะครับโอเค skill ของบาสนะครับใน skill หนึ่งเนี่ยจะเป็นการยิงลูกบอลพลังแบบนี้นะครับจะคล้ายๆกับ skill F ของคลาสฟินิกนะครับแล้วก็ ถ้าพูดให้เหมือนว่าเหมือน skill ของใครก็จะเหมือนไอวอยนะครับไอวอยที่อยู่ในมิติตรงนู้นนะครับโอเค ต่อมา skill R นะครับนี่ คืออะไร <laughs> ปกตินะครับปุ๊บ เหมือนจะเป็นการ สั่งแสงลงมาเหรอยิงเลเซอร์หรือว่าอะไรนะครับพี่ไม่ชัวร์นะครับเพราะว่า พี่ไม่ค่อยได้ดูพี่ไม่ได้ตามมังงะเท่าไหร่นะครับ อ่ะ วงกว้างมากเลยนะครับที่เราเห็นกันนะเดี๋ยว เห็นไหม โดนยันตัวนี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวพี่ลองเล็งดู โอ้โดนด้วยนะครับระยะกว้างมากๆนั่นเองนะครับแต่ว่าคราวนี้น่าจะโกงมากๆนะครับปุ๊บมาดูที่ skill C อ่ะ skill C เนี่ยจะเหมือน skill F ของคาร์ดก็อดนะครับอ่ะนี่เลยชึบ ปุ๊บนี่นะครับ เดี๋ยวพี่ลองปลดเจ้า awake ดูนะครับ อ่ะนี่นะครับอย่างที่เห็นนะครับ damage เพิ่ม 75% นะครับหลังจากกด awake แล้วนะครับ skill F เป็นการชกเหมือนคลาส Ultra Human ในน่าจะ skill เหมือน skill F ของ Super Human ละกันนะครับนี่เดี๋ยวดูใหม่นะ จะเป็นไอดำเป็นไอดำนะครับแล้วก็ damage น่าจะเพิ่มมากกว่าคูณตาม strength ที่มากกว่านะครับสำหรับคลาสนี้นะครับโอเค ประมาณนี้นะครับอัปเดตนี้แล้วก็มีเป็น teleport นะครับเวลา teleport เนี่ยก็จะเป็นพวก เป็น portal ม่วงๆขึ้นมานะครับนี่เห็นไหมนี่แล้วก็เดินเข้าไปได้เลยนะครับจะเหมือน warp ของเจ้า demon นะครับแล้วก็หายไปเองนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับถ้ายังไงพี่จะฟาร์มให้ดูสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะครับไปลุยกันเลยนะครับ โอเควิธีฟาร์มก็จะประมาณนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับ ถ้าใครดูจนถึงจบนะครับฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ แล้วก็ คลาสนี้นะครับ วิธีการฟาร์มง่ายมากมากนะครับ ถ้ายิ่งมีเซิร์ฟวีเนี่ยยิ่งสบายนะครับ เพราะว่าเราจะสามารถ AFK ตีบอสใหญ่ๆได้นะครับ นอกจากว่า อุกกาบาตจะตกเราถึงจะตายเท่านั้นนะครับ อย่างที่เราเห็นเลยนะครับ พี่ใช้เวลาฟาร์มเนี่ยถ้าเป็นเวลาที่อ่านจริงๆเนี่ยแค่7 นาทีนะครับ rebirth แล้วนะครับ เวลเกือบล้านแล้วนะครับ นี่แค่7นาทีนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มีอีเวนต์นะครับ แล้วก็พี่ได้ใส่โค้ดไปแล้วนะครับ โค้ดพี่แจกไปแล้วนะครับ ตอนต้นคลิปนะครับ ใครกอมาหลังคลิปก็ไปดูหน้าคลิปด้วยนะครับ มีโค้ดให้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ พี่คงมาสรุปอัปเดตให้ดูแค่นี้นะครับ แล้วก็คงไม่ได้มาทำคลิป แบบนี้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไม่มีเงินซื้อเซอร์วีนะครับที่บอกไปนะครับ ก็ จะมาเฉพาะช่วงอัปเดต patch ที่มันมีคลาสใหม่มาแล้วกันนะครับ จะได้แบบ ไม่มีหลายคลิปเกี่ยวกับเกมนี้นะครับแต่ถ้ายังไงเนี่ยถ้าใครอยากพี่สรุปอัปเดตทุกอัปเดตนะครับก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับพี่จะได้ทำไว้นะครับแต่ว่าได้เป็นคลิปสั้นๆแบบ เหมือนสรุปว่ามีอะไรมาใหม่บ้างเท่านั้นเองนะครับแล้วก็แบบนี้เหมือนกำลังจะทำตามในเรื่องของมันจริงๆแล้วนะครับก็คือมี Golden Sperm มาแล้ว เขาน่าจะเอาเนื้อเรื่องที่อาจจะเป็น fan-made มาเพิ่มด้วยหรือเปล่าก็ไม่ชัวร์นะครับว่า พี่ไม่ได้ตามทวิตเขานะครับในเรื่องของ map ใหม่ของผู้พัฒนาใน เกมนี้เนี่ยพี่ยังไม่ชัวร์นะครับว่าเขาทำหรือยังหรือว่าเขายังไม่ได้ทำนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยก็ดีนะครับสำหรับวันนี้ บายครับ